สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับมาพบกับพี่ๆอีกแล้วนะในชุดรอบเช้าของเรานะครับเป็นราคาย่อมเยานะครับเริ่มต้นก็300 บาทนะครับคำเดียวเลยพี่นะครับเนื้อเน้นๆแน่นอนนะครับใครไวใครได้นะครับเลือกคัดสรรไปพร้อมกันนะครับในช่วงเช้าพี่นะใครที่เข้ารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อขึ้นไปแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับเล้าใจอีกเช่นเคยนะครับในยามเช้าของเรานะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับเดี๋ยวลองดูซินะครับมีอะไรที่แบบว่านะเข้าตาพี่ๆบ้างนะครับในยามเช้านะครับมาอากาศก็เย็นนะพี่นะพระแต่พระเราร้อนแรงนะนะครับพระเราร้อนแรงนะไปเริ่มเลยแล้วกันรายการแรกผมเอาปู่ทวดได้ไหมพี่นะครับองค์นี้เนื้อว่านนะครับพี่ดูนี่เนื้อโซนหยาบนะครับเนื้อกากยายักษ์นะครับเนื้อโซนออกหยาบครับพี่ เห็นไหมเนื้อโซนออกหยาบดูง่ายสบายตา เห็นไหมโซนหยาบ นี่พี่ดูเนื้อดิโอ้โหพี่เอ้ยกากยายักษ์ชัดๆนะครับพี่จ๋าชัดๆครับพี่นะครับกากยายักษ์นะ เห็นไหม โอ้โห300พี่ราคานี้นะครับเร้าใจยิ่งนักว่าน97นะครับกากยายักษ์เนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับเนื้อกากยายักษ์นะครับ300เท่านั้นนะครับแล้วก็พระองค์นี้นะพี่เจ้าของเดิมบอกเป็นสายเหนือนี่ผมไม่มั่นใจนะครับต้องตอบต่อหน้าหลวงพ่อด้วยนะครับบางทีเราไม่เป็นนะครับเขาบอกเป็นสายเหนือนะ แล้วพระแบบฟอร์มพระนี่ชัดเจนเลย ฟอร์มพระดูง่ายพี่นะครับพระสายเหนือนะครับฟอร์มพระดูง่าย คือเป็นคล้ายๆเป็นพระเนื้อดินซึ่งมีพระนั่งปางมารวิชัยอยู่แล้วเนื้อดินดูดิเหมือนคล้ายๆดินลำพูนนะ แล้วโซนเนื้อประมาณนั้นนะเอา300แล้วกันพี่นะครับพระแท้แลดูง่ายนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญผมว่านะครับน่า จะแบบว่าเกิดอ่ะน่าจะแบบเกิดอ่ะพี่ราคาแค่นี้พี่300นะครับถือว่าเป็นราคาที่ยังใช้คำว่าแบ่งปันกันนะครับ หลวงปู่บุญเนี่ยพี่นะครับดูเนื้อดิ ดูเนื้อดูพิมพ์รัศมีนะครับอันเฉิดฉายด้านหลังรอยจานเดิม300เท่านั้นนะครับพี่ๆ300เท่านั้น เนี่ยเอาสวยนะ พิมพ์สมาธิดูเนี่ยนะครับไม่ใช่พระแบบ ทั่วๆไปนะครับไม่ใช่พระทั่วๆไปแน่นอน300 บาท นะครับ สวยจริงนะครับพี่ๆจ๋าสวยจริงนะครับไปต่อ นะครับก็จะเป็นปากน้ำนะครับอันนี้ปากน้ำนี่ได้เดิมนะ พี่ดูเนื้อดิเห็นไหมเนื้ออันนี้เขาเรียกว่าผงช็อก นะครับพี่ๆเนื้อผงช็อกกับพี่เนื้อเดิมดูง่ายสบายตาเนื้อผงช็อกนะเนื้อเดิมดูง่ายสบายตา เห็นไหมบุ๋ยร่องยันลึกปึ๊กเลย นะครับพี่ๆร่องยันลึกปึ๊กเลย เอา300นะปากนะครับ300 บาทนะครับในยามเช้าไปหลวงพ่อทบผมได้มา 2-3 องค์มานะครับอันนี้จะเป็น05นะครับ05ก็พี่หลวงพ่อทบนะดูเนื้อได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดที่ถามหาหลวงพ่อทบนะครับในยามเช้าเราจัดให้แล้ว เนี่ย ในยามเช้าเราจัดให้แล้วพี่นะครับหลวงพ่อทบ โอ้โหดูเนื้อดิ นะครับดิดูเนื้อดูตะไบได้เลย300 บาทนะครับหลวงพ่อทบที่เบาๆนะครับเบาแบบเร้าใจนะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อจงนะครับนะนี่จะเป็นคอกหมู นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อจงครับพี่นะพ่อจงหน้าต่างนอกนะออกวัดคอกหมู โอ้โหพี่ผิวพรรณตะไบความแห้งความเก่าคือทุกอย่างนะครับนะ perfect ลงตัวนะครับได้เดิมๆเลย300 บาท นะครับ เห็นไหมพี่นะครับผมบอกแล้วผมราคาแบบนะครับย่อมเยาแน่นอนนะครับย่อมเยาแน่นอนนะครับแล้วก็พระชัยครับพี่นะครับนี่เป็นพระชัยของหลวงปู่บุญนะ คล้ายๆพวกป้อมใหญ่ป้อมเล็กอะไรเงี้ยพี่นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่นะครับเป็นพระชัยโอ้โหพี่ดูรอยหล่อดินะครับรอยหล่อลายมุ้งนะครับความแห้งของเนื้อโลหะ นะครับรอยย่นความแห้งของเนื้อโลหะช่อเดิมแน่นอนนะครับเอา300 บาทนะครับหน้าตาติดนะองค์นี้นะครับคืออยู่ในฟอร์มที่สวยสมบูรณ์แบบ300 บาท นะครับ300แล้วก็นี่ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นพระปิตานะครับนะเป็นปิตาพิมพ์เล็กนะครับของหลวงปู่โตครับพี่นะครับเนื้อออกผงน้ำมันมีเส้นเกษานะครับ นิ้วเป็นร่องเลย300 บาท นะครับ300 บาทอีกเช่นเคยนะครับเราไปกันต่อนะครับกับองค์ต่อไปครับพี่อันนี้เป็นเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อม่วงเหรียญแท้ดูง่ายนะครับเหรียญได้ดำเดิมด้วยพี่นะครับรมดำนะพี่นะนับทองแดงรมดำดำเดิมดำแห้งสนิทนะครับหลวงพ่อม่วงครับพี่ โอ้โหพี่น่าเก็บนะราคาแบบเนาะราคาแบบเบาๆอ่ะนะเป็นราคาพระที่น่าเก็บนะ นะครับอันนี้เป็นที่ระลึกวางศิลาฤกษ์นะครับศาลาการประเรียนวัดคุ้งกฐินครับพี่นะครับปี16นะครับราบผลพูนทวี อันนี้ออกวัดคุ้งกฐินนะครับน่าเก็บพี่300พ่อม่วง เหรียญพ่อม่วงน่าเก็บนะครับแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายมันก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับ องค์ต่อไปนะครับก็จะเป็น ขุนแผนบ้านกลางนะครับบ้านกลางองค์นี้นะครับเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับพี่ๆลองดูกวดนะครับกวดที่รอยแกบที่หลุดล่อนกวดรอยและแกบหลุดล่อนนี่คือสไตล์ของบ้านกลาง เห็นไหมกวดรอยและแกบหลุดล่อน คือสไตล์ของบ้านกลาง เอา300 บาท นะครับ นี่ครับพี่แนวสไตล์ของวัดบ้านกลางนะครับนะพระบ้านกลางกูบ้านกลางนะครับเอา300 บาทนะครับเนื้อดินนะพี่นะแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นขุดสะนะครับอันนี้คือแขวนจนเหือคาบเหือคาบใครซึมลึกลงไปในเนื้อพระแล้วแขวนจนคาบเหือคาบใครนี่ซึมลึกลงไปในเนื้อพระเลยนะ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ ดูเนื้อดูมวลสารนะครับนะพี่ลองดูได้นะพี่นะดูเนื้อแล้วดูมวลสารได้เลยพี่ สวยสุดยอดนะครับนะสวยสุดยอดเลยพี่ดูดินะครับอันนี้ขุดสะนะครับหลวงปู่เผือก300 บาทนะครับนี่ผม300แบบรัวๆให้เลยนะครับนะไม่ต้องไปกักกันพี่300แบบรัวๆไปเลยนะครับนี่เม็ดกระบอกเนี่ย หลวงพ่อดิ่งนะครับนะโอ้เม็ดเนี่ยเม็ดหลวงพ่อดิ่งนะ ดูความแห้งเนี่ยดูรอยแกะนะครับนะดูร่องรอยในการแกะ นะครับนี่คือหลวงพ่อดิ่งนะ นะครับเม็ดกระบอกหลวงพ่อดิ่งบางวัวครับพี่ โอ้โหดูเลย300 บาทนะครับเม็ดกระบอกก็เอา300เห็นไหมราคาแบบย่อมเยาครับพี่นะปิตาบานเย็น นะครับปิตาบานเย็นเนื้อสำริดครับพี่กรอบเก่าอันล้าวลั่นนะครับพี่จ๋ากรอบเก่าอันล้าวลั่นนะครับเอาเป็นเนื้อสำริดนะปิตาบานเย็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง300 บาท นะครับกรอบเก่าร้าวลั่นเอาไป300นางพญาครับพี่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับคือนางพญาพิมพ์เข่าโค้งเนื้อสวยแบบ เขาได้สวยเกินต้านนะครับเกินห้ามใจรอยแกะออกจากกรอบพี่เห็นไหมเนี่ย ร่องรอยแกะออกจากกรอบหูคมกริบ300 บาท นะครับตรงนี้ขอ300ครับพี่นะครับพระนางพญาครับพี่300นะครับ นางพญา300แล้วก็สองหน้าครับพี่นี่พระเดิมนะครับเนื้อเมฆพัดครับพี่นะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับเป็นพระปิตาสองหน้า นะครับเป็นพระปิตาสองหน้าของหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับเจอแบบนี้ก็ต้องจัดอีกแล้ว300 บาท นะครับปิตาสองหน้าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะราคาแบบเรียกราคาแบบเบาหวิวนะครับพี่ราคาแบบเบาหวิววัดพระนี่ต้องจัดอะเจอแบบนี้ไม่จัดไม่ได้พี่เนื้อเดิมดูง่ายนะครับอันนี้จะมีร่องรอยหนูแทะ นะครับพี่คิดดูดินะครับเมตตาขนาดไหนอะนะครับนะหนูยังมาแทะนะครับแสดงว่าต้องหอมจริงนะครับแสดงว่าต้องหอมจริงพี่มีร่องรอยหนูแทะนะ เนี่ยร่องรอยหนูแท้แล้วเม็ดเนี้ยดูง่ายมากนะครับเนื้อวัดพระโซนนี้เลยพี่ นะครับพี่จ๋าเนื้อวัดพระโซนนี้เลย300เท่านั้น พี่เอาไปบูชาได้เลยพี่นะวัดพระครับพี่พิมพ์เล็กนะครับ300 บาทนะครับเป็นวัดพระนะครับพิมพ์เล็ก ราคานี้นะครับเย้ายวนใจ นะครับราคานี้ช่างเย้ายวนใจแล้วก็หลวงปู่เผือก หลวงปู่เผือกครับพี่นะครับเป็นพระกิ่งสองหน้านะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนี่ฟังเสียงเนี่ย คลิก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 เลยพี่นะครับพระกิ่งลั่นมากนี่นะกิ่งด้านในที่เขาอุดไว้เนี่ยลั่นมากกิ่งเก่าเดิมและธรรมชาติ300 บาท นะครับนะ300 บาทนะพี่นะนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับวัดพระโค นี่ดูเนื้อว่านเนี่ย พี่ดูเนื้อว่านเนี่ยว่านเป็นก้อนก้อนก้อนนี่วัดพระโคนะ เห็นไหมสวยเดิมธรรมชาตินะครับวัดพระโคนี่ดูคาบว่านเนี่ย คาบว่านคาบไข่คาบธรรมชาติเนี่ย นะครับวัดพระโคครับพี่ เห็นไหม คาบว่านคาบไข่คาบธรรมชาติ300 บาทนี่ครับพระโคของเขา300พี่นี่ครับผมบอกแล้วของเราวันนี้นะครับไม่ต้องกลัวรุนแรง นะครับวันนี้เป็นประหลัดขิกนะพี่นะไม้กระปังหานะครับไม้กระปังหานะพี่นะเป็นไม้อาถรรพ์นะลองเข้าไปฟังประวัติได้นี่ไม้กระปังหาครับพี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับเป็นประหลัดขิกกระปังหา ซึ่งนิยมใช้นะ นะครับซึ่งนิยมแขวนนิยมใช้พี่อันนี้ตัวจริงนะครับไม้กระปังหานะ ครับมีพุทธคุณในตัวนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับลองเข้าไปศึกษาค้นคว้าดูได้พี่เอา300ไม้กระปังหา ประหลัดขิกไม้กระปังหา300 บาท นะครับเป็นไงพี่นะครับราคาเบานะครับแล้วก็พระเปิม เปิมว่าเนื้อไม่ธรรมดานะครับพระเปิมนี่สวยคมชัดลึก นะครับพี่พระเปิมนะ สวยคมชัดลึกครับพี่นะครับสำหรับพระเปิมดูความคมก็เลยดูความคมดูความผิวดูกิ่งก้านสาขานะครับการกดพิมพ์ต่างๆนะครับแล้วดูด้านหลังเห็นไหมร่องรอยลายนิ้วมือนะครับพระไม่บวมนะครับด้านหลังนะพระไม่บวมพระเป็นธรรมชาติ นะครับพระไม่บวมพระเป็นธรรมชาติแบบเนี้ยเอา300พระเปิม300 บาทนะครับพระเปิมแล้วก็นี่ครับพี่นะครับขี่ไก่ ไก่หาง4 เส้น5 เส้นนะครับไก่หาง4 เส้น5 เส้นนะครับดินกรองต้องตาตึงนะครับอุดยังอยู่นะครับอุดอาจจะอยู่ด้านในแต่ยังอยู่แน่นอนนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับพี่จ๋าแกะออกจากกรอบมาไม่ได้หายไปไหนเอา300 บาทนะครับขี่ไก่ นะครับขี่ไก่ดูง่าย ดินกรองต้องตาตึงนะครับเนื้อแดงเนื้อสวย ความคมไม่ต้องพูดถึงนะครับคมชัดลึก300 บาทนะครับเนี่ยพี่ดูดิราคาช่างเย้ายวนใจเหลือเกินนะครับราคานี่ช่างเย้ายวนใจเหลือเกินนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพิมพ์ปก เห็นไหมเป็นพิมพ์พระปกครับพี่นะครับก็จะมีอยู่6 องค์นะครับนะเป็นนักเป็นปกองค์เล็กนะครับปกจิ๋วนะครับ6 องค์ครับพี่ นะครับมาทั้งช่อองค์นี้นะพี่นะมาทั้งช่อ ปกเล็ก เห็นไหมพี่ปกเล็กนะ ปกเล็กเอา300นะปกเล็ก300 บาทนะครับ ปกเล็กก็ราคาเบาเห็นไหมพี่นะครับปกเล็กก็ราคาเบานะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะอาจารย์เจ๊ก อาจารย์เจ๊กเขาแดงครับพี่ดูเนื้อแล้วกัน นะครับนี่นะศิลปะเขาแดงนี่ดูเนื้อเนี่ย ฤาษีอาจารย์เจ๊กครับพี่สายใต้หล่อโบราณ นะครับนะหล่อโบราณหลังยันดูเนี่ย นะครับจริงๆแบบนี้พี่นะครับน่าศึกษาและน่าสะสมครับพี่นะครับซึ่งหาได้ยากยิ่งนัก นะครับพี่จ๋าหาได้ยากยิ่งนักไม่ค่อยได้พบเจอ เนี่ยไม่ค่อยได้พบเจอเอา300 บาทนะฤาษีจันเจ๊ก นะครับฤาษีจันเจ๊กเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็ องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นของสายใต้นะครับน่าจะเป็น ซุ้มกอครับพี่นะวัดแหลมทรายนะพ่อเสงวัดแหลมทราย นะพ่อเสงวัดแหลมทรายครับพี่ นี่เอา300 บาทนะครับวัดแหลมทรายวัดแหลมทราย300แล้วก็ตามเนื่องด้วยองค์นี้เลยนะครับนะองค์นี้จะเป็นกระแสที่สวย นะครับนะองค์นี้นะเป็นกระแสพระที่สวยมากนะครับเป็นพระชัยออกหัวงิ้วครับพี่หลวงพ่อเดิมเสก นะครับพระชัยหัวงิ้วนะครับหลวงพ่อเดิมเสก เนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติได้เลยพี่ เอา300 บาทนะครับเอาหัวงิ้วนะ300นี่ครับพี่นี่ครับนี่กำแพงหน้ากำแพงหน้าอิฐ นี่ครับพี่นะพระกำแพงหน้าอิฐโอ้โหเดิมธรรมชาติความเก่าความแห้งองค์นี้ นะครับเดิมธรรมชาติแล้วก็ความเก่าความแห้งนะครับสุดๆจริงๆกำแพงหน้าอิฐ เดิมและธรรมชาติ นะครับพี่ๆเดิมและธรรมชาติ เอา300กำแพงหน้าอิฐ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับแล้วก็ต่อเนื่องครับพี่นะครับองค์นี้ ชินราชนะครับนะจริงๆเลยเป็นชินราชนะพี่นะครับมีการอุดกิ่งด้วยนะ ลั่นๆเลยเนี่ย นะครับกิ่งลั่นๆเลยคลิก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 เลยพี่นะครับพระกิ่งเป็นพระพุทธชินราชนะครับเป็นของที่ไหนปี 2500 หรือเป็นของหลวงปู่เผือกพี่ นะครับเป็นปี 2500 หลวงปู่เผือกดูเนี่ย มีโค้ดอุดกิ่ง นะครับมีโค้ดอุดกิ่งผมเอา500 บาทพี่นะครับพระแท้นะครับแต่บางทีผมไม่มีความรู้นะเกี่ยวกับที่ทางนะครับแต่แท้แน่นะพระองค์นี้นะลั่นเลยพี่กิ่งอะ เอา500 บาทนะครับนี่สั้นๆนะครับ500 บาทนะครับแล้วเต่าอันนี้เป็นเต่าหล่อโบราณครับพี่นะครับดูการแขวนดูการใช้นะครับดูร่องรอยตัวยันนะครับดูการแขวนดูการใช้ดูร่องรอยตัวยันนะครับ นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเห็นไหมการแขวนการใช้และร่องรอยตัวยันนะครับองค์นี้เอา500 บาทนะครับเต่าเดิมนะพี่นะเต่าสวยเลย นะเอา500แล้วก็หลวงพ่อกวยพี่นี่ครับพี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ตนะเขาเลี่ยมมา2 ชั้น ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับพี่ชัยนาท โอ้โหนี่สวยมากนะพี่ๆนี่อันนี้สวยมากสวยแบบว่าไม่ทำให้พี่ผิดหวังอะ ล็อกเก็ตพ่อกวยเอา500พี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยพี่เลี่ยม3ห่วงแขวนใช้พร้อมเลยเอา500 บาท นะครับ500 บาทสมเด็จวัดระฆังพี่อันนี้เป็นวัดระฆังนะ นะครับดูโซนเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูโซนเนื้อนี่คือวัดระฆังนะครับ ไม่ใช่บางขุนพรหมพี่ดูเม็ดละกันนะครับดูเกสรดอกไม้ดูเม็ดนะครับดูเศษไม้เศษก้านธูปนะครับค่าแป้งโรยพิมพ์นะครับเห็นไหมค่าแป้งในที่ลึกจะออกขาวๆนวลๆนะครับค่าแป้งในที่ลึกตรงนี้อกจะเป็นร่องนะครับเห็นไหมช่วงอกเนี่ยระหว่างอกจะเป็นร่องขึ้นไปนะเป็นร่องเป็นสันเป็นแท่งนะครับนะขัดสมาธิเห็นไหม เห็นหมดทุกอย่างนะครับองค์นี้นะและเนื้อสวยมากเนื้อด้านในกับด้านนอกเนื้อเดียวกัน สวยมากนะพี่นะรอยเนี่ยรอยตัดเห็นไหมคือเวลาตัดไปปุ๊บเนี่ยมวลสารเป็นรอยคูดลงไปเห็นไหมเป็นร่องนะครับเป็นร่องนะครับรอยตัดไม่ใช่โรงงานแน่นอนพี่ไม่ต้องไปกลัวพระโรงงานนะครับองค์นี้เอา900วัดระฆัง900 บาทนะครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับองค์นี้เป็นเจ้าสัวหูหล่อโบราณพี่ดูค่าเบ้าแล้วกันนะครับนี่คือเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะ วัดกลางบางแก้วนะครับผมนำมาจัดเลยพี่ค่าเบ้าเดิมๆนะครับเจ้าสัวเนื้อแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับคือหายากนะครับและไม่ได้พบเจอในราคาแบบ500 บาทอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเนื้อนี้นะ ครับจัดโปรโมชั่นในช่วงเช้าเลยพี่นะครับราคานี้500ไม่มีแน่นอน นะครับถึงมีก็ไม่ใช่เนื้อแบบนี้แน่นะครับดูเนื้อแล้วกันพี่นะครับหูหล่อชัดเจนมากองค์เนี้ย เอา500 บาทนะครับ พระกิ่งหน้าฝรั่งครับพี่นะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับนะออกวัดปราสาทครับพี่นะครับพระกิ่งหน้าฝรั่ง นะครับพระกิ่งครับพี่วัดปราสาทนะนี่ครับพี่นี่คือโค้ดเขาชัดเจนครับพี่นะครับมีในระบบจบที่นี่ที่เดียว นะครับพี่มีในระบบจบที่นี่ที่เดียวนะครับพระกิ่งหน้าฝรั่ง พระกิ่งหน้าฝรั่งผมเอา500 บาทนี่ครับพระกิ่งหน้าฝรั่งนะเอาไป500นี่ครับ500แล้วก็พระนารายณ์ครับพี่ นะครับพระนารายณ์ลพบุรีนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินลพบุรีครับพี่นะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะพระนารายณ์ดูง่ายๆนะครับนะดูง่ายสบายตานะครับเนื้อชินลพบุรีหลังลายผ้าคือถ้าลายผ้าละเอียดนะครับนะคือถ้าลายผ้าละเอียดนะ เดิมแน่นอน เห็นไหมถ้าลายผ้าละเอียดนะคือเดิมแน่นอนองค์เนี้ย เอา500พี่นะครับพระนารายณ์เอา500 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็น นะครับองค์นี้จะเป็นของ ชาเชิงเทราครับพี่นะครับนะหลวงพ่อโอ้โหพ่อดิ่งบางวัวดิพี่นะครับกะไรทองเดิมๆอยู่เลย นะครับนะคาบทองยังเดิมๆเลยพี่ หลวงพ่อดิ่งนะครับหลวงพ่อดิ่งนี่ผมจานให้แกออกจากกรอบเดิมๆนะครับแกออกจากกรอบเดิมๆเลยพี่เอา500 บาทนะครับหลวงพ่อดิ่งบางวัว500 บาทนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าต่อเนื่องเลยพี่นะครับเนื้อแดงนิยม หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านี่ดูเนื้อนี่ตัดชิดนะ เอา500 บาทปู่สุขก็พี่ไม่มีอีกแล้วนะครับเนื้อแดงนิยมด้วย500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็หลวงปู่สุขวัดโพไซทองต่อเนื่องเลยพี่นะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่ ดูโซนเนื้อนะครับนะพี่ดูโซนเนื้อได้เลยพี่ปู่สุขวัดโพไซทองนะครับซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับนะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับซึ่งเป็นโซนเนื้อพระแบบนี้ซึ่งเป็นอะไรที่หายาก นะครับเป็นอะไรที่หายาก สวย แนววิจาสวยและธรรมชาติเลย เอาไป500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็หลวงพ่อยอดนะครับนะหลวงพ่อยอดครับพี่องค์นี้นะครับน่าจะเป็นหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับองค์นี้หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอพี่ นะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ องค์นี้เอา900พี่นะพ่อยอดนะ เห็นไหมรอยตะบะคือเดิมแน่นอนนะครับหลวงพ่อยอดครับพี่นะครับหล่อโบราณนี่ชัดเจนมาก ใครที่ดูเนื้อโลหะหล่อโบราณออกนะครับองค์นี้กินขาดเลยเอา900 บาท นะครับ900 บาทแล้วก็พระปิตาครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระปิตานะครับพิมพ์ปั้นยันยุ่งนะครับองค์นี้จะเป็นณหัวเข่าจริงๆเลยเป็นพิมพ์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเป็นพิมพ์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่แต่เนื้อออกทองแดงเถื่อน นะครับเนื้อออกทองแดงเถื่อนครับพี่นะครับหลังยันเป็นเส้นเลยพี่เอ้ยนะครับหลังยันเป็นเส้นเขาเรียกอะไรเส้นลวดเลยพี่เส้นขนมจีนเส้นลวดเลยนะ เห็นไหมปั้นแปะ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 ไว้ครับพี่นะครับคลาสสิกสุดๆ900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็หลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมพิมพ์ A นะแต่จะใช้ช้ำหน่อยไม่เป็นไรนะครับช้ำๆแบบนี้แหละพี่คลาสสิกนะครับเนื้อขึ้นเกล็ดก็ดีเลยช้ำๆแบบนี้แหละพี่นะครับนำมาฝากพี่ๆสมาชิกในยามเช้าของเรานะครับสวยเดิมธรรมชาตินะครับร่องรอยลวดร่องรอยแขวนร่องรอยใช้ชัดเจนนะครับรอยจานนี่เดิมแน่เห็นไหมรอยจานไม่ใช่จานใหม่ครับพี่นี่จานเก่าซึมลึกลงไปในเนื้อพระ900 บาทนะครับหลวงพ่อเดิมหนองโพครับพี่นะครับรูปหล่อปั๊มนะครับสุดๆจริงๆ900 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นพิมพ์ปลกครับพี่นะครับปลกเจ้าคุณศรีสนวสุทัศน์นะครับเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมหล่อโบราณนะครับพิมพ์ปลกนะพี่นะ เอา300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมซึ่งเป็นพิมพ์บีอยู่ในกระเช้านะครับเดี๋ยวให้ดูรอยกระเช้านะครับพี่ๆจ๋าเดี๋ยวผมจะให้ดูรอยดามกระเช้าเนี่ย เห็นรอยไหมเห็นรอยเห็นคราบไหมร่องรอยการดามกระเช้าครับพี่นะครับนี่คืออยู่ในกระเช้าเดิมๆนะซึ่งผมได้ทำการแกะออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปบดบังสายตานะครับจะไม่ชัดเจนนะครับพอไปบดบังสายตาแล้วจะไม่ชัดเจนครับพี่นะครับเนื้อเหลืองสวยมากสำหรับรูปหล่อพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ B นะพิมพ์นิยมพิมพ์ B 900 บาทนะครับจับจองกันได้ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆ นะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไป นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะดูเนื้อเนี่ย นี่ไม่ได้ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหไง อันนี้เป็นเขาว่าออกวัดเขาดินนะนี่คือโค้ดเขานะ เห็นไหมเนี่ยอะไร โอ้โหเยอะดูเดี๋ยว อันนี้คือโค้ดเขานะนะครับออกวัดเขาดิน พระเดิมมากพี่พระได้เดิมพระได้ธรรมชาติ โอ้โห เยอะนะครับ โอ้ W9 นะครับดูดิ สวยเดิมมาพี่นะครับองค์นี้นะเอา500นะครับ500 บาทนะครับองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้ก็สวย นี่คือบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ฐานแซมนะนี่คือบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม ไหมนี่บางขุนพรหมพี่ฐานแซมนะครับหลังกระดานแผ่วๆพี่บางขุนพรหม นะครับสำหรับบางขุนพรหม แผ่วๆ เอาไป500 บาทนี่ครับ500 บาทแล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังครับพี่องค์นี้นะ องค์นี้แกะออกจากกรอบครับพี่นะครับแกะน้ำมันตังอิ้วนะครับพระสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับแกะน้ำมันตังอิ้วนะครับจะออกเหลืองกยาศาสตร์นะครับเหลืองสังขยาเหลืองกยาศาสตร์เลยพี่นะครับเนื้อเนี่ยหนึกนุ่มดูง่ายนะครับข้ามน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมข้ามน้ำมันตังอิ้วเขาจะจำเลยไหม นี่คือค่าน้ำมันตังอิวนะ เอา500บาทนะครับแล้วก็เต่านะครับอันนี้เป็นเต่ารุ่นสุขใจนะครับเต่าวัดไร่แตงทองครับพี่ สวยคมชัดลึกนี่โค้ดเดิมๆนะครับนี่โค้ดจีนอันนี้โค้ดตัวอะไรเนี่ยโค้ดเดิมเลยพี่นะครับผิวเดิมด้วยนะครับรุ่นสุดใจคือเอาแก้วจากกรอบนะครับแก้วจากกรอบข้าวเหืออยู่เลยพี่นะครับละอองเหือละอองคลายพี่นะเนื้อทองแดงรมดำเนี่ย โอ้เดิมๆพี่นะครับเอา500บาทนะครับเต่า500นะครับแล้วก็นี่ครับพี่ขุนแผนหลวงพ่อทาบ นะครับขุนแผนหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง เนี่ย นะครับขุนแผนถือดาบหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับท้ายย่านนะครับโอ้โหเนื้อแร่สวยมากนะครับท้ายย่านดูเนื้อดิ นะครับเนื้อแร่สวยนะครับนะท้ายย่าน นี่ครับพี่นะครับนี่คือพระปิตา1 ใน 5เป็นจ่าภาคีเลยนะพระปิตาเลยนะ เอา500 บาทนะครับท้ายย่าน นะครับท้ายย่านเอาไป500แล้วก็องค์นี้พี่พระพรหมนะครับเป็นเหรียญพระพรหมครับพี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับอันนี้เป็นสายวัดสแกแน่นอนนี่คือโค้ดเขาขอบเห็นไหมจะเป็นรูปคล้ายๆกระบาดเห็นไหม นะครับลึกลงไปจะเป็นรูปคล้ายๆกระบาดแล้วก็ดูตัวยันเนี่ย สวย นะสวยพี่ตัวยันอ่ะ เอา500นะครับ500 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อยอดอีกหนึ่งองค์นะครับหลวงพ่อยอดวัด หนองปลาหมอครับพี่นะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมโอ้โหแล้วก็ได้เดิมได้ธรรมชาติด้วยนะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะ เนี่ยได้เดิมได้ธรรมชาติซะด้วย ราคาเบาๆครับพี่นะครับนะราคาเบาๆแบบเร้าใจนะดูดิ นี่ครับพี่นะครับราคาเบาๆไว้นะเอาไป500นะครับอยู่ในเลี่ยมแบ่งให้ นะครับ2รายการสุดท้ายของเราในชุดนี้ นะครับ2รายการสุดท้ายในชุดนี้นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย องค์นี้พี่นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตามาเป็นเม็ดเลยนะนี่เราดูจีวรเนี่ยอันนี้แก้วจะกรอบนะครับดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อดูคราบดูร่องรอยเห็นไหม นี่คืออยู่ในกระเช้านะครับนี่ก็อยู่ในกระเช้าด้วยเห็นไหมเม็ดผลเม็ดเดือดที่ก้นนะครับไม่มีช่อนะครับสวยเดิมธรรมชาตินะครับขี้ตามาเป็นเม็ดเลย สามชายครับพี่ สามชาย900 บาท นะครับ รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นี่ครับอกคุดนี่ครับบางขุนพรหมครับพี่นี่ครับพิมพ์อกคุดนี่ครับอยู่ในกรอบแกะกรอบออกมาเดิมๆเลยพี่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุด เนื้อสวยเนื้อเดิมดูง่ายสบายตาครับพี่คราบกรุหนาแน่นนะครับนะคราบกรุหนาแน่นด้านหลังดูง่ายไปยิ่งกว่าเดิมอีกพี่นะครับเห็นคราบกรุไหมอาจจะมีรอยลั่นเห็นไหมนะครับอาจจะมีรอยลั่นอยู่ในกรอบพี่นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับมีร่องรอยการลั่นการปริการแยะ นะครับร้าวด้านแต่คราบกรุเดิมแน่นอนนะครับสำหรับองค์นี้พี่ดูเนื้อเลย ดูเนื้อและดูคราบกรุ900 บาท นะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ